ก็ถือว่าออก
ออกเพราะว่ามันหักมันหักเยอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
สมัยแต่ก่อนมันหักเยอะ
ครับผม
ไอเราไม่ได้ผูกสั้นๆอย่างนี้เด้สมัยแต่ก่อนตกมันมาทีใส่ผูกกับต้นไม้เลย
ครับ
แล้วก็ชนต้นไม้หักงากระเด็นเยอะสมัยแต่ก่อน แจกหมด
<laughs> แหลมเปรี้ยวเลยครับงาเขา
แต่งเองเขาก็แต่งเอง
ก็รูปร่างลักษณะนี่ก็ ไม่ถือว่าสูงมากไม่ถือว่าเตี้ยมากครับ สมส่วนครับผม ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงสายแก้วสักใบ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ควาน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้มาหาพ่อใหญ่ ก็เท่ากับพ่อใหญ่เลยเนาะ หามุมก่อนครับ เหมือนเขาจะระแวงนิดหนึ่ง
นิสัยเป็นอย่างนี้นะครับนิสัยเขา
เห็นคนอื่นมานี่
ซ้ายหันซ้ายหันซ้ายอย่างนี้เลย
เหมือนจะระแวงครับ
นิสัยเป็นอย่างนี้เอง
ช้างเชือกนี้มีชื่อว่าอะไรครับนี่
คำแก้วครับผม
คำแก้ว
คำแก้ว
ถ้าอีกชื่อหนึ่งนี่ครับ พลายคำแก้ว อีกชื่อหนึ่งคือพลายแก้วเหรอครับ
อ่าชื่อหนึ่งชื่อพายแก้ว
พลายแก้วถ้าในพิมพ์เขาเรียกคำแก้ว
คำแก้ว
อ๋ออายุกี่ปีแล้วครับนี่
อายุสี่สิบกว่าแล้วครับสี่สิบแปดแล้วมั้งนี่
สี่สิบแปด
เรานั่นแหละ
ก็ช้างเชือกนี้นี่อยู่บ้านเรากี่ปีแล้วเฮ้ยไม่ใช่หลายปีแล้วเหรอครับ
ยี่สิบปีแล้วครับ คือเฉพาะผมเลี้ยงกับยี่สิบปีเด้
มือเดียว
อ่าเลี้ยงมาจะเลี้ยงสองมือ
ต
มือควานคนแรกเขาเลี้ยงได้ประมาณสามมือผมมือที่สาม
มือที่สามอ๋อ
สาม
ก็ คือแต่ก่อนนี่เป็นช้างอยู่ที่ไหนครับช้างเชือกนี้ครับ
ทางอยู่ที่ลำพูนซื้อมาจากลำพูน
ซื้อมา ตอนแรกตอนแรกมีอยู่คู่หนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ครับครับผมมีอยู่คู่หนึ่ง บูบาน
ครับพร้อมกันใช่ไหมหรือว่ามาคนละ
อันนี้อันนี้อันนี้มาก่อนบูบานมาหลัง
อัน อ๋อคือพลายโบบาน พลายโบบานนี่ เจ้าของคนเดียวกัน
เจ้าของคนเดียวกันครับ
ที่ขายให้ฟาร์ม
ของโชคชัย
โชคชัยครับผม อันนี้คือเจ้าของคนเดียวกันนะครับนี่
อันนั้น
ก็
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่ตัวสูงกว่านี้ครับ
ตัวนี้ เทียบกันอันนี้เป็นลูกเลย
ครับอันนี้ก็ถือว่า สมส่วนครับสมส่วน ปีนี้ตกมันยังครับปีนี้นี่
เพิ่งหยุดครับนี่
ก็งาสวยเหมือนกันนะครับนี่ เป็นช้างมาแต่ทางเหนือ
มาแต่ลำพูน
ลำพูน
ครับ
มาอยู่บ้านเรานี่ยี่สิบกว่าปีได้แล้วเนาะ
ยี่สิบปี
ควานคนแรกนี่ใครเป็นคนเลี้ยงครับ
ควานคนแรกน้องชาย น้องชายตะวีเนาะ
คือ
คือทิศซุกแล้วก็น้องชายตะวีแล้วก็ตะอ้วนแล้วก็ผม
อ๋อ ตะอ้วนควายไอ้ควาน
ใช่ใช่ใช่อ่าอ่า
บุญชู อ๋อคนนั้นเลี้ยงช้างเยอะเหมือนกันนะคนนั้น
ตะอ้วนแกสู้ไม่รอดเนาะมัน ช้างแกตะกอนสองตัวเนาะ
อ่า
ช้างแกตัวหนึ่งตัวนี้ด้วยตัวหนึ่งมันสู้ไม่รอดไงสู้ไม่ไหว
พลายชายาเหรอครับแต่ก่อน
อ่าชายา
อ๋อ
สู้ไม่รอด
ก็เลยเลี้ยงมาตั้งแต่เลี้ยงมานี่เฉพาะมือนี่กี่ปีแล้วครับเลี้ยง
ยี่สิบแล้วครับเกือบยี่สิบปีแล้วนี่
อ๋อยี่สิบปี
อ่า
ก็อุปนิ
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยศูนย์เขาเปิดอ่ะเปิดใหม่ๆนะศูนย์คดรุ่นแรกบุกเบิกศูนย์คดเออสมัยแต่ก่อนดิ
รุ่นแรกเลย ใช่ใช่ใช่ครับ พร้อมพร้อมพร้อมกันกับพลายสักใบของผมเลยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าสมัยนั้นเลย
รุ่นรุ่นเดียวกันเลยครับนี่
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นแรกเลยครับนี่
รุ่นแรกสมัยแต่ก่อน
สมัยนั้นงาแกยังไม่ค่อยออกยาวขนาดนี้หน่อยครับ
งายังไม่ยาวงายังสั้นอยู่ครับยังไม่
ครับงาสั้นครับ ก็ย้ายจากศูนย์มาอยู่สวนสัตว์
ใช่ย้ายจาก
อ๋อ
ศูนย์คด
ครับ
มาอยู่สวนสัตว์
มาอยู่องค์การสวนสัตว์นะครับแต่ก่อนอยู่ในศูนย์คดอยู่กี่ปีฮะ ไม่ได้อยู่เป็นสิบปี
โอ้ สิบกว่าปี สิบกว่าปีเพิ่งย้ายออกจากสวนสัตว์ออกจากสวนคดมาได้
<laughs> ครับ
สามปีสี่ปีนี้เอง
ครับ โอ้สวยงามครับ อุปนิสัยส่วนตัวเป็นไงบ้างครับนี่ช้างเชือกนี้
<laughs> มันไม่ค่อยให้ขึ้น
เขาเรียกว่ายังไงอะ
ทำแรงไม่ให้ขึ้นเนาะไม่ไม่ทำแรงก็ช่างมันไม่ให้ขึ้นไงเป็นนิสัยของเขาบ้างเนาะ
อ๋อครับ คือยังไงอะเขาเรียกว่า ถ้าถ้าเสียงดังนี่เขาจะกลัว
กลัวไม่ขึ้นเลย
คือวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
อืมหนีอย่างเดียวแต่ไม่ทำนะแต่ไม่ให้เข้าใกล้
อ๋อ แสดงว่าเขาชอบ
เขาเอาใจ
เขาชอบเอาใจ
อ่าเอาใจมากก็ไม่ดีไม่ให้ขึ้นอีก
โอ้แส
หลอกกินไง
แสดงว่า ต้อง ต้องศึกษารายละเอียดอย่าง
อ่า
ไทยสุดยอดเลยนะนี่
สมมติถ้าถ้าเขาไม่ให้เราขึ้นเนาะเราก็เอาหญ้ามาให้เขากินใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ
เอาหญ้าให้กินเสร็จ
ครับ
พอเราแก้โซ่แก้อะไรเสร็จว่าจะขึ้นหญ้าหมดไม่ให้ขึ้นก็เดินออกไปเลย
อืม
หลักๆเลยจะไม่ค่อยให้ขึ้น
แล้วเวลาแบบแขกคนอย่างนี้นี่เข้าได้ไม่เป็นไรโอ้ครับผมก็
ไม่เป็นไรครับไม่ดุ
ถือว่าดีครับสุดยอดครับ
แต่ไม่ให้ขึ้นนั่นเลย
คือนิสัยเดียวคือ
ไม่ค่อยให้
ไม่ไม่ค่อยให้ขึ้นเนาะ
ไม่ค่อยห่วงห่วงขึ้นไงห่วงความขึ้นคอนะ
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าคนอื่นเข้าไปนี่ไม่ได้เลย
คนอื่นก็ไม่ทำเหมือนกันครับไม่ขึ้น
คนอื่นก็ช่างก็ไม่ให้ขึ้น
ไม่
อ๋อ
เป็นควาน เป็นควานไมคีไม่ไปเด้
เป็นอย่างนั้นอีก
เออไม่เดินเดินได้แค่นี้จากนี้ไปหยุดแล้ว
แสดงว่าเขาเลือกควานเหมือนกัน
อ่าเดินไป จากนี้ไปประมาณร้อยสองร้อยเมตรหยุดไม่ไปเลยยืนอยู่นั่นเลย
สะ อ๋อครับ
หาเรื่องไง แต่ถ้าเราขี่ประจำแล้วก็ได้อยู่ถ้าควานใหม่ๆว่าสักเดือนสองเดือนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันเล่นมันลอง
อ๋อ ก็ที่เห็นสายโซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับเนี่ย
ช้างเยอะเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนครับ เดี๋ยวหลุดไปเดี๋ยวจะเป็นอันตรายครับ งาเขานี่เคยตกแต่งไหมครับนี่งานี่
ไม่ครับไม่ไม่เขาแต่งเอง
ตั้งแต่มามือมือ
แต่จับมาเลย
มือเดียวเลย
มือเดียวเลยมันหักออกเยอะทำไม่เยอะมันมันหักทีแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนหักทีเกือบศอกหนึ่ง
โอ้ แต่ก่อนก็
แต่ก่อนไม่ได้สนใจเรื่องงานเนาะงานมันถูกเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับใช่ใช่
มันกับต้นไม้นี่เวลาตกมันมามัดต้นไม้กับแทงต้นไม้ไว้
<laughs> ครับ ก็ส่วนมากส่วนมากมีแต่มัดต้นไม้แหละครับช้างตกมัน
ครับสมัยแต่ก่อนเออนะ
ครับไม่ไม่ไม่คำนึงถึง
มันเป็นงา
ครับ
ว่าทุกวันนี้มันไม่มีต้นไม้ให้มัดให้ผูกกันดิสมัยแต่ก่อนต้นไม้
ครับผมใช่ใช่ต้นไม้เยอะครับต้นไม้ใหญ่เยอะ
ผูกมันเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีต้องทำตอโม่เอา
อืม ก็ประมาณกี่ปีนี้ยาวขนาดนี้ยี่สิบกว่าปี ตอนตอนตอนแรกแรกๆนี่ยาวยาวแค่ไหนครับ
ยี่สิบกว่า ตอนแรกยาวออก ออกจากปากมานิดเดียวเองครับแค่นี้มั้ง
ประมาณฝ่ามือหนึ่งเกินฝ่ามือหนึ่งครึ่งศอก
เออมันนี่แหละ มัน เออ
ครับผมครึ่งศอก
มันไม่ไม่ค่อยออกเร็วนะผมว่านะ
ก็อยู่นี่หลายปีแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าได้งานมาขนาดนี้ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะนี่ ยี่สิบกว่าปี ก็ถือว่าออก
ออกเพราะว่ามันหักมันหักเยอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
สมัยแต่ก่อนมันหักเยอะ
ครับผม
ไอเราไม่ได้ผูกสั้นๆอย่างนี้ได้สมัยแต่ก่อนตกมันมาทีใส่ผูกกับต้นไม้เลย
ครับ
แล้วก็ชนต้นไม้หักงากระเด็นเยอะสมัยแต่ก่อน แจกหมด
<laughs> แหลมเปรี้ยวเลยครับงาเขา
<laughs> แต่งเองเขาก็แต่งเอง
ก็รูปร่างลักษณะนี่ก็ ไม่ถือว่าสูงมากไม่ถือว่าเตี้ยมากครับสมส่วนครับผม แต่ก็ ผมเป็นคนอื่นมานี่เขาจะดูระแวงนิดนึงนะครับนี่ ปกติจับกี่คนครับสองคน
สองคนกับพ่อ
ครับสองคนกับพ่อครับ อ๋อ สุดยอดสุดยอด
ช่วยกันจับสองคนนะเวลาเอาเข้าป่าเข้าอะไรอย่างงี้ต้องไปสองคนไง
เพราะตามหลักแล้วนี่ช้างตัวผู้เข้าป่าสองต่อสองนี่เป็นอันตรายเหมือนกันครับผม
อีกอย่างเขาไม่ค่อยให้ขึ้นด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่ให้เราขึ้นในป่าเนาะเราจะทำยังไงล่ะ
ถ้า
ถ้ามันไปคนเดียว
ถ้าเราไปคุมจับเขามากๆเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายเราอีกนะ
ไม่ได้ ใส่เลย
ยังก็
<laughs> กลัวใส่เราเนาะ
ใช่ใช่ครับมันเป็นอันตรายกับเราเหมือนกันครับ
เขาใส่เลย
เพราะว่าจะขึ้นจะลงนี่ก็ต้องใช้ควานสองคน
พาสอง
ก็ควานสองคนมาตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่แต่ก่อนผมแต่ก่อนผมก็จับคนเดียวนั่นแหละแต่ทุกวันนี้คือ
อ๋อ
มาสร้างบ้านอยู่นี่ไงเนาะมาอยู่บ้านตะกลางเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนไงแกก็อยู่นี่ด้วยแกก็มาช่วยจับช่วยอะไร
ปกตินี่อยู่บางกะโพ
อยู่บ้านกับโพเพิ่ง
ก็ขี่กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมากลับไปบ้านทุกวันนะกลับไปกลับมา
อ๋อครับครับครับ ก็ผม ไม่มีโอกาสมาถ่ายก็วันนี้มาถ่าย
ครับ
<laughs> ผมเปิดช่องมาสี่เดือนแล้วครับยังไม่เคยมาถ่ายครับ
ว่าแกก็มาอยู่นี่ด้วยไงแกก็เลยช่วยตัดหญ้าช่วยดูแลด้วยกันนะ
อ๋อก็ ครับผม ก็อยู่ในละแวกนี้ก็มีอยู่หลายเชือกครับ ตาเขาเป็นอย่างนั้นบ่
ตาเป็นอย่างนั้นตาต่างเขาดิ
ใช่เนาะอ๋อเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูลูกตาครับ
ลูกเออลูกกระตาต่างเขานะ ต่างเขา
ลูกตาไม่เหมือนกัน
อืมบางคนบางบางบางเครื่องมันจะจุดสีดำเลยอันนี้มันมันจะเป็นขีด
ใช่ ครับ ก็ผมเข้าใกล้สุดก็ได้แค่นี้นะครับ เอฟ ซี ครับผม ก็ให้เขาอยู่ห่างๆเราดีกว่าครับ ก็วันนี้เอาความหล่อมาฝากครับนี่ ไอ้วอเซอร์นั่นบอก
อืม เพื่อนเราเอามาจ้าดิ เอ้า วิ่งโลเซงเงี้ย
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
อีกครั้งหนึ่งก็เอายากินดิ
ครับผม
ตัวเล็กนี่เนาะ
สวยงามครับผม ก็ช้างเชือกนี้นี่ เป็นเจ้าของเดียวเจ้าของเดียวกันกับพลายบัวบานที่ ขายให้ฟาร์มโชคใจไปนะครับนี่ ก็มาอยู่กับควานนี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ ยี่สิบปีแล้วครับนี่ เขาเคยมีทายาทไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่เคยทับทับไม่ได้ทำตัวเมีย
อ๋อเป็นอย่างนั้นอีก
ทำตัวเมียทำแรงทีนี้พอขึ้นตัวเมียไม่ได้ควานเลยทีนี้ ใส่ควานทีนี้ใส่ควาน
ลำบากควานอีก อ๋อ ก็เป็นอย่างนั้นเนาะทำไมส่วนมากช้างตัวผู้เขาจะเป็นอย่างนี้เนาะมันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
มันเป็นที่นิสัยเขาอะไรครับ ที่นิสัย
บางเชือกก็ไม่เป็นไรเนาะ
บางเชื่อนิสัยดี ขึ้นได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
แต่เนี่ยพอเอาเข้าตัวเมีย
เคย เคยลองไหม
เคยลองแล้วครับเอาเข้าตัวเมีย
ครับ
เอาเข้าเสร็จไม่ได้เดินเข้าไปเฉยเนาะเดินเข้าไปประแทงเลยไง
ครับ โอ้
แทงทีนี้เอาไม่อยู่มันก็ทำแรงเกินอ่ะงาเขาแหลมยังไงก็เลยกลัวอันตรายกับตัวเมีย
อ๋อ ใช่ใช่อันตรายครับตัวใหญ่ด้วยครับ
ตัวใหญ่อันตราย
ตัวใหญ่อันตรายครับ
แล้วพอมันขึ้นตัวเมียไม่ได้ตัวเมียไม่ให้ขึ้นทีนี้หันหาควานทีนี้
ลำบากควานอีก
อ่าลำบากควาน
อ๋อ
ก็เลยเลิกเลย
เคยเคยลองนานนะครับประมาณกี่ปีแล้ว
ลองสี่ปีแล้วครับสี่ห้าปีแล้วลองเนี่ย
ที่ผ่านมา
อ่า
อ๋อ ก็สมัยตอน ยังรุ่นรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่ครับ ก็ผิวพรรณแกดีนะนี่ผมว่านะ ผิวพรรณก็ไม่เหมือนช้างมีอายุนะครับ
ครับ
มีผิวพรรณดีใช่ใช่อ้วน
อ้วนดีกินดีเนาะ ให้กินดีอยู่ดีดิ
อ้วนมากแล้ว
งานก็ไม่ค่อยได้แห่กับเขามีแต่ตกมันตลอด
<laughs> ถึงเวลาแห่งานก็ตกมัน
ถึงเวลาแห่งานก็ตกมัน
<laughs> เป็นไปอย่างนั้นอีกโอ้
ไม่ค่อยได้แห่งานกับเขาหรอก
งานี่แสดงว่าเขาแบ่งบ่อยฮะนี่งา
แบ่งบ่อยครับแบ่งบ่อย
เป็นงากระเด็นบ่อยเลยนะครับนี่ ก็วันนี้เอาความหล่อของพลาย คำหมอ
คำแก้วครับ
พลายคำแก้วมาฝาก เอฟ ซี นะครับนี่ ก็ อยู่ละแวกเดียวกันกับสระการบินไทยแหละครับอยู่ฝั่งทิศตะวันออกเอ้ยทิศตะวันตก
ตะวันตกทิศตะวันตก
ตะวันตกกับ
ตกสระ
ก็อยู่ติดทางดำแล้วครับแวะมาหาได้ครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับนคร
ครับสวัสดีครับครับ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ